สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งจอมนะครับ วันนี้นะครับหากใครก็ตามนะครับ ที่กำลังตามหาเก๋งไซส์ใหญ่นะครับ ที่อยู่ในคลาส D segment นะครับทุกคนที่มีลักษณะหน้าตานะครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นเจ้า Nissan Teana 2.0 XL นะครับปี 2018 คันนี้ของเราเลยนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับมาด้วยสีดำนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตมากครับคันนี้และที่สำคัญนะครับลักษณะดีไซน์นะครับทรงสไตล์ผู้บริหารอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับออปชันของเขามีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวไฟหน้ากันเลยนะครับทุกคนไฟหน้านะครับ อันนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ projector lens แบบ LED นะครับทุกคน ซึ่งไฟหน้านี้นะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคนว่าปรับแสงนะครับอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูงต่ำหรือว่าเปิดปิดแบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับ ถัดมานะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ การขับขี่ของคุณนะครับตอนเวลากลางคืนนะครับ จะขับขี่อย่างปลอดภัยมากอย่างยิ่งขึ้นนะครับเพราะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเนาะทุกคนในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับก็ดีไซน์นะครับออกสไตล์ผู้บริหารเลยนะครับ สวยงามมากเนาะ ถัดมานะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับทุกคน ล้อแม็กนะครับของเจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขนาด 17 นิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะครับขนาดยางครับอยู่ที่ 215/55 R17 นะครับคันนี้นะครับก็ดูเข้าตัวรถสวยงามนะครับอันนี้เห็นไหมดีไซน์นะครับสวยงามมากเนาะถัดมานะครับในส่วนของตัวกระจกพับข้างนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับกระจกพับข้างนี้สีเดียวกับตัวรถเนาะสวยงามนะครับ ในส่วนของตัวด้ามจับประตูทุกคนจะเป็นด้ามจับประตูแบบโครเมียมนะครับ ซึ่งรองรับนะครับระบบ Smart Keyless Entry ให้นะครับ เพียงแค่เรากดปุ่มปุ่มเดียวเนี่ยก็สามารถล็อกรถได้หรือปลดล็อกรถได้นะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูส่วนของด้านท้ายของเจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับ ว่าจะลักษณะดีไซน์ประมาณไหนนะทุกคนจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้คือด้านท้ายนะครับของเจ้า Nissan Teana 2.0 XL คันนี้ของเรานะครับ คันนี้นะครับไฟท้ายนะครับได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆ แบบนี้นะครับทุกคนลักษณะดีไซน์คันนี้นะครับก็ดูเข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีเลยนะครับ ออกทรงสไตล์ผู้บริหารเลยเนาะคันนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูออปชันภายในตัวรถของเจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับว่าจะมีลูกเล่นอะไรให้เล่นบ้างนะครับ และดีไซน์ภายในจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ ไปดูกัน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Nissan Teana 2.0 XL ปี 2018 คันนี้ของเราแล้วนะครับซึ่งขึ้นมานะครับทุกคนดีไซน์ของเจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับออกโทนสีดำนะครับทุกคนก็ลักษณะดีไซน์นะครับออกทรงสไตล์ผู้บริหารสวยงามนะครับคันนี้นะครับซึ่งคันนี้นะครับ ระบบตัวกุญแจนะทุกคนตัวกุญแจนะครับอันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Immobilizer นะครับทุกคนในส่วนของการสตาร์ทรถนะครับจะเป็นระบบ Push Start นะครับก็สามารถเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ และรถคันนี้นะครับตัวเบาะนะครับอันนี้นะครับเป็น Welcome Seat นะทุกคนเวลาสตาร์ทรถเนี่ยก็จะเป็นการขยับเขยื้อนให้เราได้แบบอัตโนมัติเลยเนาะอันนี้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับยังมีระบบนะครับ Memory Seat มาให้อีกด้วยนะทุกคนก็สามารถตั้งเซตได้นะครับทุกคนว่าเราจะตั้งค่าเบาะแบบไหนนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับก็เป็นเบาะไฟฟ้าแบบคู่หน้านะทุกคนปรับได้นะครับ8ทิศทางนะครับอันนี้ ถึงที่สำคัญนะครับก็ยังมีปุ่มดันหลังนะครับอย่าง Lumbar Support มาให้อีกด้วยนะครับทุกคนก็ นั่งสบายๆไปเลยนะครับเจ้า Nissan Teana คันนี้นะทุกคน โอเค ในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับ Nissan Teana คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 135,000 กิโลนะครับทุกคนก็เลขไมล์นะครับไม่ได้มากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับทุกคนก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับอันนี้ ในส่วนของตัวออปชันของเจ้า Nissan Teana นะครับคันนี้นะครับมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวระบบปรับอากาศกันระบบปรับอากาศนะครับอันนี้จะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับมีจอแสดงผลดิจิตอลมาให้อีกด้วยนะครับก็แยก Dual Zone นะครับอันนี้นะครับ ก็แยกได้ตามใจชอบนะครับอันนี้ ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับอันนี้นะครับ ลักษณะดีไซน์นะครับในส่วนของระบบปรับอากาศแบบนี้เลยนะครับ ครับผมในส่วนของตัวจอนะครับ ก็จะเป็นจอนะครับขนาด 7 นิ้วนะครับ ก็รองรับ AM FM นะครับ ลักษณะดีไซน์ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ดูน่าใช้งานนะครับ สำหรับตัวจอเนาะ ถัดมานะครับสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ 4 ทิศทางนะทุกคนอันนี้นะครับ ก็จะปรับให้ทุกคนดูเนาะ เข้าออกนะครับ ขึ้นลงนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ทำให้เข้าขับกับตัวคนขับได้อย่างดีนะทุกคนอันนี้นะครับ ก็ตัวพวงมาลัยนะครับ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับทุกคนก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ จากตรงพวงมาลัยเลย และที่สำคัญนะครับ ยังมีระบบควบคุมความเร็วนะครับ อย่าง Cruise Control มาให้อีกด้วยนะทุกคน อันนี้นะครับก็ เป็นความขับขี่นะครับ แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ตัวพวงมาลัยก็เบานะครับ จับสบายนะครับ อันนี้ ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับส่วนตัวเกียร์นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ Xtronic CVT นะครับ ทุกคนก็ ขับขี่นะครับแบบนี้เลยเนาะทุกคนก็กับจับกระชับมือนะอันนี้ ซึ่งที่สำคัญนะครับ ก็ยังมีกล้องมองภาพขณะถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะจอดและที่สำคัญนะครับกล้องมองภาพถอยหลังของเจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับเป็นกล้องมองภาพขณะถอยหลังแบบ 360 องศานะทุกคนก็ดูได้เลยนะครับเป็นนี้นะครับ สวยงามนะครับ โอเคแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของ ห้องผู้โดยสารนะครับของ Nissan Teana คันนี้นะครับรถสไตล์ผู้บริหารเนี่ยเราต้องไปดูในส่วนของห้องโดยสารนะทุกคนว่าจะลักษณะดีไซน์ประมาณไหนทุกคนจะนั่งสบายขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ ไปดูกัน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารนะครับของเจ้า Nissan Teana 2.0 XL คันนี้ของเราแล้วนะครับขึ้นมานะครับอย่างแรกนะครับที่เห็นได้ชัดเลยนะทุกคนก็คือภายในห้องผู้โดยสารนะครับกว้างมากนะครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะทุกคนเห็นไหม พอเป็นสไตล์ผู้บริหารนะครับคือนั่งสบายนะครับคนนั่งผู้โดยสารนี่คือสบายมากนะทุกคนที่สำคัญนะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้อีกด้วยนะครับก็ปรับได้นะครับตามใจชอบเนาะมีที่พักแขนนะครับเพราะเขาได้ใส่แก้วน้ำมาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนและสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารนะทุกคนมีม่านบังแดดหลังมาให้นะครับทุกคนก็บังแดดให้เรานะครับห้องผู้โดยสารนี่คือจะนั่งสบายมากนะทุกคนอันนี้นะครับก็ เหมาะสมนะครับกับรถสไตล์ผู้บริหารนะครับทุกคนคันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับห้องเครื่องนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคนะครับทุกคนอันนี้คือในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับของเจ้า Nissan Teana 2.0 XL คันนี้ของเรานะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยทุกคนว่าภายในห้องเก็บสัมภาระนี่คือกว้างมากนะครับและที่สำคัญนะครับยังสามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะครับทุกคนและที่สำคัญเนาะก็มีถาดรองของที่เขียนคำว่าเทียน่ามาให้อีกด้วยนะครับก็ดูน่าใช้งานเลยนะครับกระเป๋าสัมภาระสามารถใส่ได้ถึง 3-4 ใบเลยนะคะคันนี้กว้างมากนะครับที่สำคัญนะครับตัวคันนี้นะครับยังมีตัวยางอะไหล่นะครับถุงเครื่องมือแถบแม่แรงมีให้อยู่ครบเลยนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็ สวยๆงามๆเลยนะครับทีนี้นะครับผมพาไปดูส่วนของห้องเครื่องนะครับของเจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเครื่องยนต์ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน เฮีย โอเคนะครับทุกคนอันนี้คือลักษณะหน้าตาห้องเครื่องของเจ้า Nissan Teana 2.0 XL คันนี้ของเรานะครับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดนะครับ 2,000 ซีซีซึ่งคันนี้นะครับก็ให้กำลังแรงสูงสุดถึง 136 แรงม้านะครับทุกคนก็ขับขี่ได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับทุกคนก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนว่าคันนี้นะครับรถนะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% ได้นะครับดูได้นะครับทุกคนว่าตัวน็อตนะครับไม่มีการแกะการถอดนะครับสติกเกอร์ตามมอก.มีให้อยู่ครบนะครับรูกลมทุกรูเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับอันนี้นะครับก็ดูห้องเครื่องสวยงามมากเลยนะทุกคนแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการ test drive เจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับ ว่าจะขับขี่ดีขนาดไหนอัตราความเร็วทำได้ดีขนาดไหนและอัตราความเร็ว0 ถึง 100จะใช้ระยะเวลาประมาณกี่วินะครับทุกคนเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน ครับผมอย่างแรกนะครับที่ผมจะมาทดสอบนะครับเป็นอัตราความเร็วนะครับซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะทุกคนว่า Nissan Teana คันนี้นะครับให้แรงม้ามานะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่136แรงม้านะครับสำหรับ Nissan Teana 2.0 XL คันนี้ของเรานะครับก็จะมาดูกันนะครับว่า336แรงม้าของเขาจะทำได้แรงขนาดไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ขับขี่ไปนะครับอยู่ที่อัตราความเร็วนะครับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคนก็ขับขี่ได้ ชิวๆนะครับวันนี้ก็รู้สึกว่ารถนะครับปกติดีนะครับไม่มีการสั่นการเหวี่ยงอะไรใดๆนะครับ ก็ขับขี่ได้แบบว่าชิวๆเลยเนาะอันนี้ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็ดีนะครับ เวลาในช่วงของการฝนตกอะไรอย่างนี้ก็ยังมีระบบนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ แบบหน่วงเวลานะครับ rain sensor ให้อีกด้วยนะทุกคนอันนี้นะครับ ก็พอดีของ Nissan Teana เขาเนาะ และที่สำคัญนะครับ เวลาเราขับนะครับ แบบไม่สบายนะครับ ก็ยังมีเบาะนะครับ ที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ก็ปรับได้นะครับปวดหลังอะไรนิดหน่อยก็ปรับนะหรือว่าจะนวดหลังนะครับ ดันหลังมามี lumbar support มาให้อีกด้วยเนาะอันนี้นะครับ ก็ขับขี่ได้ชิลๆเลยนะครับอันนี้นะครับก็ขับขี่สบายนะทุกคนเป็นรถออกทรงสไตล์ผู้บริหารนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าคนขับก็ขับสบายนะครับอันนี้ ครับผมในเรื่องของการขับขี่นะครับ ผมก็ขอบอกไปเลยทุกคนว่า Nissan Teana คันนี้นะครับ ก็ขับขี่สบายนะครับรถนะครับ นุ่มนะครับขับนะครับ ไม่มีการสั่นการเหวี่ยงนะทุกคนก็ขับขี่ไปได้เรื่อยๆนะครับชิลๆนะครับคันนี้ซึ่ง speed นะครับ136 แรงม้าผมก็มองว่า อาจจะไม่ได้สูงจนเกินไปนะทุกคนแต่ speed ที่เขาให้มาจริงๆเนี่ยลองขับจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่า แรงพอสมควรนะครับ ไม่ได้ดูแย่เลยนะทุกคนคันนี้นะครับ นี่ขับไป120แล้วนะครับ จะไป104แล้วทุกคน ขับขี่ได้ชิวๆนะทุกคน ส่วนเรื่องของการเบรกอะไรอย่างนี้ก็ ทำได้ดีนะคะอันนี้เพราะคันนี้นะครับดิสเบรก4ล้อนะทุกคน แล้วรถคันนี้นะครับ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะทุกคนว่าคันนี้นะครับ ระบบ safety ของเขานะครับ ก็ให้มาเยอะพอสมควรนะครับเพราะรถคันนี้นะครับยังมีระบบนะครับเตือนมุมอับสายตานะครับ อย่าง Blind Spot Monitoring มาให้อีกด้วยนะทุกคน เวลาเราขับไปไหนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ก็ มีจุดเตือนมุมอับสายตาช่วยเรานะครับ รถจะแซงหรือว่ารถจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นหมดนะครับ นะทุกคน ขับขี่ชิวๆนะครับ speed นะครับ136แรงม้าผมบอกเลยนะทุกคนว่าไม่ได้น้อยนะครับ เหยียบเป็นมานะครับอันนี้ ที่สำคัญนะครับ ผมรู้สึกได้เลยนะทุกคนว่าพวงมาลัยเจ้าเทียน่าคันนี้นะครับ ไม่หนักเลยนะทุกคน จับนี่สบายมากเลยนะครับ ก็ขับขี่ชิวๆนะครับ นุ่มๆเนาะเจ้า Nissan Teana 2.0 XL ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมไปทดสอบนะครับ อัตราความเร็วนะครับ 0 ถึง 100 นะครับสำหรับ Nissan Teana 2.0 XL ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับ ว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณกี่วินาทีนะครับ เพื่อที่จะดูนะครับว่าทำเวลาสูงสุดเนี่ยไวขนาดไหนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตามมาดูกัน ครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมมาทดสอบอัตราความเร็วนะครับ0ถึง100สำหรับเจ้า Nissan Teana 2.0 XL คันนี้ของเรานะครับ ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเค bye ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็อัตราความเร็วนะครับสำหรับ Nissan Teana คันนี้นะครับก็บอกไว้เลยทุกคนว่าแรงพอสมควรเลยนะครับไม่ได้ช้าจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปนะครับทุกคนคันนี้นะครับก็ พอสมควรเลยนะทุกคนขับขี่ดีนะครับเจ้า Nissan Teana คันนี้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับลองมาทดสอบดูกันนะครับลองใช้งานดูนะครับสำหรับ Nissan Teana 2.0 XL ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับ นี่ ก็เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของเรื่องราคานะครับไม่ว่าจะเป็นราคาเปิดตัวป้ายแดงกับราคาที่เราอยากขายทุกคนคงอยากจะรู้จนใจจะขาดแล้วใช่ไหมว่า Nissan Teana คันนี้เราขายกันราคาเท่าไหร่นะครับซึ่งขอบอกไว้ก่อนทุกคนว่าราคาเด็ดมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปดูกัน ก็เป็นยังไงบ้างครับการ test drive เจ้า Nissan Teana 2.0 XL ปี 2018 คันนี้ของเรานะครับคันนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะทุกคนว่าราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับซึ่งราคาเปิดตัวป้ายแดงถือว่าสูงมากนะครับทุกคนแต่ตอนนี้นะครับราคามือสองนะครับอยากรู้ใช่ไหมว่าขายไปเท่าไหร่นะทุกคนหายไปถึง 50% นะครับเราตั้งขายนะครับอยู่ที่ 597,000 บาทนะครับทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะครับ Nissan Teana คันนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นนะครับรถรุ่นอื่นนะครับอยากให้รีวิวคันไหนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรถสวยเบอร์สองเชฟพีคานะครับสวัสดีครับ